อ๋อ เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนลงติ
แมน เป็นห่วง
หมื่นสร้างหมื่น
ทางมันเมือนทั้งฝนตกคือว่าล่ะบ่เห็นหุง อ๋อ ลงแต่มือขึ้นแล้วมันบ่เนี่ย
รถเขาได้รถเขามาตัก
เอาครับผม มาเก็บกู้รถมาพร้อมรถมัน แล่นแถลงข้างทางฝนตกมือขึ้นนี่ว่าสั่นมืดเนี่ยบ่เห็นทางเนาะ เอากู้กันผมถอดเกิบกันดอกใส่เกิบยางบ่ถนัด <laughs> ไม่ใช่พี่เจ้านอนอยู่นี่เจ้าบ่ได้ยินเสียงจิ
บ่ได้ยินเสียงแล้วมาเบิ่งอยู่นี่เดี๋ยว
เตี้ย
มาเบิ่งบ่กล้ามาใกล้
เตี้ย
คุยกัน
โอ้มันมันบ่ได้ลมแห้งวะเนี่ย
เขาย่างไปฮอดพุ่นแล้วอ้ายน้อยๆจับแขนดึงเขาขึ้น
รถลงข้างทางพี่น้องนี่ละเหตุการณ์ฝนตกฝนลงเรามัดระวังกันเด้อผู้ใส่รถผู้ใส่ถนน กำลังเก็บกู้ครับ เอามันขึ้น
ฟังไปหน้าว่าว่า
แค่นี้ดอกเนาะบ่ลมแห้งบ่เสียหายหลายดอก แต่ว่าเสียเวลาเนี่ยเท่านั้นละ
เออแต่ว่าจะคนบ่เป็นหยัง
งานคนบ่เป็นหยังก็ดีใจน้ำละละ
เขาว่าที่บอกว่าจะลูกเต้าก็เป็น
ครับ อ่าเดี๋ยวมาถ่ายมันขึ้นอีกคันหนึ่งครับผม ยังมันยกมาขึ้นซะบ่ เอายกยกยก สูงโพดดิ วางลงปลดออกจากถุงหนึ่งก่อนก็ได้มันหนักโพดมันเกินกำลังมัน พ่นเด้อบัดนี้ก็ขึ้นเวิ้นแล้วนั่นบัดนี้ พ่น น้ำหนักเกินน้ำหนักเกิน <laughs> โอ้สำบายแต่เนาะซุมือนี่เนาะบ่ได้แบกเข่งคือเขา ครับผมมาเบิ่งการเก็บกู้ครับผมรถ รถมันล้มนะครับผู้ใส่รถใส่ถนนต่อไปกับระมัดระวังกันเด้อฝนตกพายุเข้าบ้านเฮา เขาว่ามันสิออกวันที่สองที่สามพุ่นได้พายุอะไร แมน มันว่าวันที่สองที่สามพุ่นแล้ว เขามีปอพ่อแจ้งเตือนมาในโทรศัพท์ข่อยตัว เขาว่าเป็นโทรศัพท์ข่อยเป็นที่ยังน้อไฟแดงๆขึ้นวาบวาบวาบเต็มหน้าจออยู่ เออเขาไปอ่านเขาว่าแจ้งเตือนพายุมาสั่น ภาคอีสานโดนทุกจังหวัด เบิ่งเหตุการณ์นะครับผมเก็บกู้ เก็บมันขึ้นรถครับผม ระวังรถทั้งหลังเด้อพี่น้องทั้งพุ่นกระได โอ้ซุ่มหาป่ากำลังลังน้ำกลนกันรวยๆมาแล้วฝนตก
ข้าวแล้ว
เออ
ลูกเขาก็เมื่อมันหันแล้ว
เออว่าจะฝนตกแล้วแม่นน้ำกลนกันรวยๆเด้อซุ่มหาป่ากระได ไปไปไปมันหมานเด้อ ครับลงแต่มือขึ้นแล้วเออ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องฝนตกฝนลงขับรถขับเรือกันระมัดระวังเด้อ ขอบคุณครับผม